เขาผิดเพราะอะไร เขาผิดเพราะอะไร เขาผิดเพราะ เอาถ้าเอาหลักหลักการมาว่าเขาผิดเพราะอะไร อ่าถ้าหาคำตอบได้ว่า เขาผิดเพราะอะไรอ่ะดิฉันอาจจะฟังคุณนะอ่าถ้าสมมุติว่าคุณหายคนว่า เอ้ยไม่ได้ผิด แบบเนี้ยผิดผิดเพราะ <laughs> คำถามคือผิดเพราะเออเอาก็ว่ากันเอาเหตุผลมาว่ากันว่าผิดเพราะอะไรถ้าว่าเขาว่าเออ รับไม่ได้สอนธรรมะแต่เดี๋ยวนี้มาทำธุรกิจขายของโน่นนี่นั่น ฟังธรรมะคนติดตามเยอะ ใช่ไหม มีคน อยากไปฟังธรรมอยากไปหาไปปฏิบัติธรรมแต่คุณทุกอย่างมันไปไม่พ้นเรื่องของเงินนะในโลกทุนนิยมเนี่ยแต่ขอให้เป็นทุนนิยมที่มันอยู่บนหลักการของความถูกต้องไม่ผิดกฎหมายเป็นสัมมาอาชีวะมันได้หมดอย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยคนบีบแกทุกทางเลย คนบีบแกทุกทางเลย รับบริจาคแกก็ไม่ทำเพราะแกกลัวเดือดร้อน แกก็ต้องขายของนี่แหละแล้วก็คุณก็ไปอุดหนุนของแกแล้วเงินส่วนหนึ่งแกก็ปันมาเพื่อประโยชน์นี่แหละมามาทำที่บ้านแกให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมที่มันกว้างขึ้นรองรับคนได้เยอะขึ้นมาห้องน้ำห้องท่าไม่พอคนจะขับถ่ายฉี่เยี่ยวไม่พอก็สร้างห้องน้ำให้อีกเขายังอยู่ในทางที่เป็นสัมมาอาชีวะเราไม่มีเหตุผลที่จะไปว่าเขานะ ลืมไปหรือเปล่าว่าเขาก็เป็นฆราวาส เขาเป็นฆราวาสที่เขาสอนทำได้พูดทำได้เออแต่ถ้าแต่ถ้าเขาทำธุรกิจแล้วเขาทำธุรกิจอะไรที่มันผิดศีลธรรมเราถึงเราถึงมีสิทธิ์ไปตำหนิเขาถ้าเขาสอนธรรมะแต่เขาไปทำธุรกิจที่มันผิดศีลธรรมมันไม่ใช่สัมมาอาชีวะ เอออันเนี้ยเราควรจะแบบรู้สึกว่า ควรต้องไปตั้งคำถามแต่สำหรับดิฉันน่ะเอาตัวดิฉันน่ะ ดิฉันก็เป็นฆราวาสเหมือนกันถึงเวลาพูดธรรมะดิฉันพูดธรรมะแต่ถึงเวลาทำมาหากินดิฉันก็ต้องทำมาหากิน หรือเปล่า หรือยังไงอ่ะแล้วเราจะไปมองยังไงอ่ะ คุณจะไม่ให้เขาทำมาหากินหรอแล้วเขาจะอยู่ยังไง เขาเป็นฆราวาส แสดงว่าคุณคุณกำลังมองว่าเขาไม่ใช่ฆราวาสนะเต เออคุณมองว่าเขาเป็นพระเหรอเขาไม่ใช่พระนะเขาไม่ใช่พระนี่ ก็เขาไม่ใช่พระเขาเป็นฆราวาสแต่เขาสอนทำได้ เออ แล้วมันก็ไม่ได้มีข้อห้ามว่าฆราวาสพูดธรรมะแล้วห้ามทำมาหากินยกเว้นแต่ว่าเออในหลักการของธรรมะมันก็จะมีเช่น มิจฉาอาชีวะสัมมาอาชีวะ เออ ค้าขายยังไงไม่ผิดศีลธรรมเช่นเออถ้าเป็นกรอบแบบ แบบคนพุทธเลยที่พูดเคร่งเรื่องศีลธรรมเช่นเหล้ายาเนี่ยขายไม่ได้นะ เออถ้าเมื่อไหร่อาจารย์เบียร์ไปขายเหล้ายาเนี่ยแหละโอเค ผิด ผิด แต่เขาขายน้ำพริก แต่เขาขายน้ำพริกไงประเด็นเขาขายน้ำพริกเขาขายของกินที่เป็นสัมมาอาชีวะถูกต้องตามกฎหมายเขาไม่ได้ขายของผิดกฎหมายเขาไม่ได้ขายของหนีภาษี ที่สำคัญคือเขาเสียภาษีถูกต้องด้วยเขาจดบริษัทแล้ว <laughs> แล้วเราจะไปรังเกียจเขาทำไม เอาลูกศิษย์มาแพ็คของก็ดีไงลูกศิษย์ก็จะได้มีรายได้ ก็เป็นสัมมาอาชีวะอีกสร้างรายได้ให้คนอื่น อ่ะถึงเวลาปฏิบัติธรรมกันก็ปฏิบัติธรรม นอกเวลาปฏิบัติธรรมก็ค้าขายทำมาหากิน ก็เหมือนใครอ่ะสมัยพุทธกาลก็มีเยอะแยะพระอริยะบุคคลน่ะเป็นเศรษฐี นางวิสาขาเป็นเป็นพระอริยะบุคคลนะเป็นเศรษฐีมีเงินร่ำรวย อนาถปิณฑิกะเป็น อริยะบุคคลนะเป็นพระโสดาบันแต่เป็นเศรษฐีนะขายของฉ่ำนะอนาถปิณฑิกะ ถึงเวลาฟังธรรมเขาก็จะไปวัดฟังธรรมไปในเวลาที่ เสร็จจากการค้าขายทำมาหากินก็จะแบ่งเวลาส่วนหนึ่งไปวัด ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ไปให้ทานไปรักษาศีล แต่ว่าอนาถปิณฑิกะก็ต้องขายของนะ ไม่งั้นจะมีเงินได้ไงอ่ะจะมีเงินมาอุปถัมภ์ศาสนา มาบำรุงภิกษุสามเณรได้ไงก็ไม่มี เอออ่ะลองถามตัวเองดูดิฉันไม่ได้แบบมา defend แทนอาจารย์เบียร์นะแต่ว่าคุณลองไปคิดดูว่าเขาผิดเพราะอะไร เขาผิดเพราะอะไร เขาผิดเพราะ เอาถ้าเอาหลักหลักการมาว่าเขาผิดเพราะอะไร อ่าถ้าหาคำตอบได้ว่า เขาผิดเพราะอะไรอ่ะดิฉันอาจจะฟังคุณนะอ่าถ้าสมมุติว่าคุณหายคนว่า เอ้ยไม่ได้ผิด แบบเนี้ยผิดผิดเพราะ <laughs> คำถามคือผิดเพราะอ่าเอาก็ว่ากันเอาเหตุผลมาว่ากันว่าผิดเพราะอะไรถ้าว่าเขาว่าเออ รับไม่ได้สอนธรรมะแต่เดี๋ยวนี้มาทำธุรกิจขายของโน่นนี่นั่น ฟังธรรมะคนติดตามเยอะ ใช่ไหม มีคน อยากไปฟังธรรมอยากไปหาไปปฏิบัติธรรมแต่คุณทุกอย่างมันไปไม่พ้นเรื่องของเงินนะในโลกทุนนิยมเนี่ย แต่ขอให้เป็นทุนนิยมที่มันอยู่บนหลักการของความถูกต้องไม่ผิดกฎหมายเป็นสัมมาอาชีวะมันได้หมด นะ วัดคุณไปดูเถอะวัดให้ต่อให้แบบว่าเป็นวัดที่อ้างว่าเนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็ต้องใช้จากเงินบริจาคในการสร้างทั้งนั้นนะ แต่พระท่านไม่ต้องทำงานไงเพราะว่ามีชาวบ้านไปถวายอยู่แล้วจะสร้างวัดใหญ่โตเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่ามันมีคนประวารณาพร้อมบริจาคทรัพย์เพื่อสร้าง คุณไปดูเหอะวัดต่อให้เป็นวัดที่บอกว่าเป็นที่ปฏิบัติธรรมที่คนรู้จักในระดับประเทศนะที่คนไปปฏิบัติธรรมกันไปเข้าคอร์สวิปัสสนากันอะไรกันนะสร้างอาคารเนี่ยคุณคิดว่าเอาอะไรสร้างนะนะเงินทั้งนั้นนะ เงินทั้งนั้น แต่อย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยคนบีบแกทุกทางเลย คนบีบแกทุกทางเลย รับบริจาคแกก็ไม่ทำเพราะแกกลัวเดือดร้อน แกก็ต้องขายของนี่แหละแล้วก็คุณก็ไปอุดหนุนของแกแล้วเงินส่วนหนึ่งแกก็ปันมาเพื่อประโยชน์นี่แหละมามาทำที่บ้านแกให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมที่มันกว้างขึ้นรองรับคนได้เยอะขึ้นมาห้องน้ำห้องท่าไม่พอคนจะขับถ่ายฉี่เยี่ยวไม่พอก็สร้างห้องน้ำให้อีก เหรอแล้วมันไม่ได้เหรอ มันไม่ได้เหรอ หรือยังไงอ่ะก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้นะนี่ไม่ได้เข้าข้างแต่ว่าก็ต้องคิดไปต่อไปว่าเอา แล้วแม่เขาทำแบบนี้แล้วจะให้เขาทำยังไง อืม มีคนบอกว่าผมเองคิดว่าหากผมถึงจุดที่สื่อหรือสอนแล้วไม่น่าจะหวังลาภยศเขาไม่ได้หวังยศ เขาไม่ได้มียศนะคนเรียกเขาไอ้ก็มีเยอะแยะเขาเป็นนายเบียร์นะในบัตรประชาชนเขาเป็นนายเบียร์เขามียศอะไรอ่ะ เขาเป็นพลตำรวจเบียร์อย่างนี้เหรอ ฮะหรือเขาเป็นพลเอกเบียร์ หรือว่าเขาเป็นอะไร ฮะพนะท่านเบียร์อย่างเงี้ยเหรอเขาก็นายเบียร์ดิฉันก็นายไพวันไม่ได้มียศนะเขามียศอะไรอ่ะ เขามียศอะไร แกมียศอะไรอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่ได้มีอะไรแกก็นายเบียร์ แกไม่ได้มียศ แกมียศอะไร ไม่ได้มียศก็นายเบียร์นายไพวันนายเบียร์นายไพวัน เออ ไม่เข้าใจ เขาก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้จริงๆเขาก็อยากจะไปบวชแต่เขาบวชไม่ได้แล้วให้เขาทำยังไง เขาก็อยากไปบวชแล้วคุณไม่ต้องกลัวหรอกถ้าสมมติว่าเขาสะสางอะไรเสร็จแล้ว เออถ้าเขายกเลิกแล้วไม่บวชแล้วอะไรก็ว่าไปใจเขาก็น้อมไปในการบรรพชานั่นแหละเขาอยากจะบวชแต่เขาบวชไม่ได้ ก็เขาบวชไม่ได้ เออถ้าเขาไปบวชแล้วเขายังมานั่งขายของเนี่ยมึงด่าไปเลยเดี๋ยวช่วยด่าด้วย มานั่งขายน้ำพริกทุกวันอย่างเงี้ย แต่นี้เขาบวชไม่ได้แล้วให้เขาทำไง คำถาม ก็เขาบวชไม่ได้ แล้วจะให้อะไรสอนธรรมะเฉยๆแล้วเงินค่าน้ำค่าไฟบ้านเขาล่ะ เห็นแก่ตัวไปหรือเปล่าในทางนึงอยากให้เขาสอนธรรมะให้เขาพูดธรรมะให้คนปฏิบัติธรรมแล้วมึงก็กรูกันไปบ้านเขาอย่างเงี้ยแล้วไม่ให้เขาขายของแล้วค่าน้ำค่าไฟล่ะมึงจะให้เขาทำไมขอทานเอาเหรอ อ่ะพอเดี๋ยวเขาขอทานก็ว่าเขาอีก ให้เขาขอทานเหรอคะไม่ให้เขาขายของ แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟเอ่ยค่า อะไรอะเยอะแยะมากมาย ที่เลี้ยงคนอีกอะไรอีกเอาที่ไหนจ่ายล่ะ เอาที่ไหนจ่ายล่ะใครมาจ่ายให้อ่ะเขาไม่ได้เป็นพระนี่ เออก็เห็นแก่ตัวไปไหมถ้า ถ้าไม่ให้เขาขายของทำมาหากิน <laughs> โอ้ยงงไปหมดดิฉันไม่เข้าใจอ่ะ เอออ่ะก็งงได้ใช่เขาทำยังไงล่ะ งั้นก็ไปแนะนำเขาไปแนะนำเขาเลยว่าให้เขาทำยังไงคุณก็ไปรับผิดชอบแทนเขาว่าเอางี้เลย อาจารย์ไม่ต้องขายของแล้วรับไม่ได้ ไม่ได้เป็นอาจารย์สอนธรรมอย่ามายึดติดกับลาภยศอยู่ไม่เอา มันดูไม่เหมาะใส่ชุดขาวมานั่งขายน้ำพริกอยู่แบบนี้ มันไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ ไม่เหมาะเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองทุกอย่างอาจารย์จะได้หมด อาจารย์จะได้ไม่ต้องมาแบบทำแบบนี้ อ่าผมภาวนาเลย ค่าไฟค่าใช้จ่ายทุกอย่างบ้านอาจารย์ผมออกให้หมดทุกบาททุกสตางค์ อาจารย์ไม่ต้องมาเหนื่อยเก็บเสียงไว้เฉพาะสอนธรรมพอไม่ต้องมา ตะเบงเสียงขายของทุกอย่างเดี๋ยวปวารณาออกให้หมด support ขอเพียงแต่อาจารย์เอ่ยปากมา กูว่าอาจารย์เขาเอานะ จะได้เหนื่อยน้อยลง ถ้าเป็นดิฉันนะดิฉันก็บอกโอเคกูไม่ขายแล้วกูก็ไม่ได้อยากขายคิดว่าขายของมันสบายเหรอมันเหนื่อยจะตายห่า เหนื่อยจะตายห่าขายของอ่ะคิดว่ามันสบายเหรอ มันไม่ได้สบายนะขายของมันเหนื่อยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยถ้าคนสบายแบบได้เงินแบบไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบทำงานเยอะใช้เสียงเยอะทำไมใครจะไม่อยากทำล่ะก็บอกวิธีเขาสิว่าทำไงเขาจะได้เงินแล้วเป็นเงินสุจริตด้วยนะต้องก็ไปบอกเขาไปแนะนำเขาไป ทำอย่างนี้สิเนี่ยได้เงินเหมือนกันสุจริตแล้วไม่ต้องมาขายของแบบนี้ไม่อยากให้ขายของอยากให้สอนทำอย่างเดียว อ่าเดี๋ยวพอเขาไม่ขายของนะไม่มีกินสอนทำ ชิบหายแล้วบ้านเบิร์นโดนยึดไปหมดค่าน้ำค่าไฟไม่มีแต่มึงตาย ตายทีนี้ มึงก็ไปดูถูกเขาอีกเก่งแต่สอนคนอื่น เก่งแต่สอนคนอื่นตัวเองไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นทำมาหากินเลยอ่ามึงก็เป็นงั้นไปอีก <laughs> คนมันเป็นแบบนี้นะคนมันเป็นแบบนี้นะนัตถิโลเกอะไรนัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาว่าร้ายไม่มีในโลก เดี๋ยวพอไม่ขายของมาสอนธรรมะอย่างเดียวเอ้ยเก่งแต่สอนคนอื่นลองขายสิ ลองขายของสิ ก็พูดได้สิตัวเองไม่ได้ขายของ เอ้ยไปขายของทำมาหากินไปไม่ใช่เอาเวลามานั่งสอนคนอื่นอ้าวพอไม่ขายของก็โดนก็โดนอยู่ดี ก็โดนอยู่ดีก็เหมือนที่ฉันเคยโดนมาก่อนไงตอนเป็นพระไงเอ้ยเทศน์สอนคนอื่นบวชแต่เด็กสบายไม่รู้จักทำมาหากินหรอก สึกออกมาทำมาหากินสิ นี่ <laughs> โดนมาแล้วเนี่ยเคยโดนมาก่อนเข้าใจความรู้สึกนี้เลย หมาไพวัน เทศสอนก็เดินนะพูดได้ถ้าไม่ได้ทำมาหากินนี่ ลองมาหาเช้ากินค่ำดูสิ เออ ก็นี่ไง กูกูทำมากกว่ามึงอีกมึงแค่ทำหาเช้ากินค่ำกูเนี่ยหาเช้ากินดึกสี่ทุ่มแล้วกูยังขายของอยู่เลย มึงแค่หาเช้ากินค่ำ กูเนี่ยหาเช้า กินดึก สี่ทุ่มแล้วกูยังขายของอยู่เลยเนี่ย เนี่ย มึงเตรียมเข้านอนเดี๋ยวกูยังขายของอยู่เลย มึงเห็นหรือเปล่าความยากลำบาก <laughs> กดตะกร้าค่ะกด กดตะกร้าค่ะเดี๋ยวพูดเยอะก็หาว่าปกป้องอีก ปกป้อง เป็นพวกเดียวกันเออ เออที่มีเพจนึงมันทำไงเป็นนุ่นเป็นเจนเป็นอะไรนุ่นค่ะเจนค่ะเดี๋ยวมันก็หาว่าเป็น buddy กันอีกอะไรกันอีกไม่อยากจะพูดเออไปดีไปปกไปพูดให้เดี๋ยวก็หาว่าปกป้องกันอะไรกันเออเอาแล้วแต่ไปแนะนำเขาเลยค่ะถ้าคุณอยากไม่ให้เขาเป็นอะไรก็คุณคุณพี่ต้องไปแนะนำเขานะ ไปคุณพี่ไปแนะนำเขา คุณพี่ไปแนะนำเขาเลยไปแนะนำเขาให้เขาว่าจะให้เขาทำยังไงก็ลองลองไปช่วยเขาคิดเขาทำก็ได้ค่ะดิฉันว่าแกก็รับฟังอยู่นะ แกก็รับฟังอยู่นะ